ดูสิเดี๋ยวแม่ได้ยิน
รู้แล้วนะแล้วใครบอกให้มิวอยากกินขนมจีนเวลานี้เรา
มีปัญหาเหรอ
ไม่มีอ่ะใครจะกล้าเรา
มิว
ไปเร็ว
ไปแล้วมา
นี่ใครอ่ะ มันเป็นใคร
เขา แฟนหนูเองอะแม่
แล้วนี่แกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วมันเข้ามาทำไม
เขาก็แค่มาส่งข้าวให้เฉยๆ
เอาอาหารมาส่งแล้วมันวิ่งหนีทำไม
ปกติแม่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องแฟนหนูอยู่แล้วนี่
มิว แม่จะบอกให้ฟังนะ นอกจากพ่อแกแล้วเนี่ยผู้ชายคนอื่นอ่ะมันก็ไม่มีดีสักคนหรอก
ไม่จริงอ่ะเขาดีกับหนูมากเลยนะ เวลากินข้าวเขาก็จะเป็นคนหยิบต้นหอมออกจากถ้วยให้หนูตลอด เวลาฝนตกเขาก็จะกางร่มให้หนู
เปียกหรอกไม่เป็นไร มิวจะได้ไม่เปียกไง
เป็นคนที่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็จะคิดถึงหนูเป็นหลัก
ฮัลโหล เอ้ยไม่ได้จริงๆว่ะไว้วันหลังได้ไหมอ่ะ พอดีวันนี้อยู่กับแฟนอ่ะ
ถ้าใจมันไม่คิดอะไรอะนะแล้วมันจะวิ่งหนีไปทำไม
แม่มันไม่ใช่แบบนั้น
ต้นหอมอ่ะใครก็เขี่ยได้ ร่มใครก็กางได้ แกเห็นว่ามันไม่ไปอยู่กับเพื่อนมัน แล้วแกก็คิดว่ามันคิดว่าแกเป็นหลักแล้วเหรอ แล้วเวลามองผู้ชายนะ หัดมองให้มันไกลๆหน่อย คนอย่างมันน่ะเหรอจะมาขอแกแต่งงาน ไปรีบขึ้นบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะไป เร็วๆเข้า
เดี๋ยวก่อนครับ
นี่ แกกล้าเข้ามาในบ้านเลยเหรอ
คือคุณน้าใจเย็นๆก่อนนะครับคือผมอธิบายได้ครับ ผมขอมิวแต่งงานแน่นอนครับ ผมรักมิวเขามากจริงๆนะครับ นี่ครับ นี่เป็นแหวนที่ผมสั่งทำขึ้นมา ผมจะขอมิวแต่งงานแน่นอนครับ มิวคือรักแท้ของผมผมจะไม่มีวันเปลี่ยนใจครับ
แกอายุเท่าไหร่ แล้วมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้
ปีนี้ผม26แล้วครับ แต่ว่าผมรักมิวตั้งแต่อายุ17แล้วนะครับ รักแท้คือหนึ่งเดียวในชีวิต ความรักไม่ได้หมายความว่า มีคนที่เกิดมาเป็นคู่กันที่สมบูรณ์แบบสำหรับเรา มันเป็นแค่ทางเลือก หากคุณเชื่อว่าคนสองคน จะไม่มีทางปล่อยมือกันเธอ บ้านอยู่แถวนี้เหรอ แล้วมานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ทะเลาะกับแม่
ไปปั่นจักรยานเล่นกับเราเปล่า ชื่ออะไรหรอ หึ
มิว
ชื่ออะไรอ่ะ
มิว
อ๋อชื่อเจนะ เวลาที่มีใครคนอื่นเข้ามาในชีวิต ผมก็มักจะผลักเขาออกไป คือ ขอโทษนะครับ คือผมมีแฟนแล้วอะ ขอโทษนะครับ มีปัญหาอะไร ก็ต้องรีบจัดการปัญหา งอนะ งอได้ไหมอ่ะขอโทษ งอได้ไหมงอได้ไหม งอนะ ตีกัน
ตีกัน
ใช่ครับ สุดท้ายแล้วมิวเขาก็คือรักแท้ของผมนะครับ
แล้วแกเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
ผม ปีนรั้วเข้ามาครับแต่ จุดประสงค์ของผมอะแค่มาส่งขนมจีนให้มิวเขาเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรเลยครับ
ต่อไปเนี้ยไม่ต้องปีนแล้ว โน่น ไปเข้าทางประตูนู่น
แม่หมายถึง เข้าประตูหน้าบ้านดีๆอะ
จริงเหรอ แสดงว่าคุณแม่จะไม่กีดกันพวกเราสองคนแล้วใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้สินะ
สิ่งที่รู้สึกโชคดีที่สุดในชีวิต คือการได้รู้จักเธอในวันนั้น และได้ขอเธอแต่งงานในวันนี้
ถ้าการถูกรักเหมือนการซื้อลอตเตอรี่ งั้นการได้รักกัน ก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง